ดอกนี้สีสวยมากค่ะป๊าด วันนี้ร้องป๊าดหลายรอบแล้วนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เก็บค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ที่เดนมาร์กบางพื้นที่นะคะ มีเห็ดออกแล้วค่ะ และป้าอ้นก็อยู่บ้านไม่ติดค่ะ เห็นเพื่อนๆบางคนเขาเริ่มเก็บเห็ดกันแล้วป้าอ้นก็เลยออกมาเสี่ยงดวงหาเห็ดค่ะ และวันนี้ก็ต้องลุ้นด้วยนะคะ ว่าจะได้เก็บเห็ดตากฝนหรือเปล่า เอานี่ค่ะทุกคน มาไม่ทันเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นเอาไปกินก่อนแล้วค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้นะคะ โอ้ยฉะนั้น ก็เก็บนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ <laughs> ปล่อยไว้ก็เจ้าถิ่นนี่คือทากนะคะ กินหมดอยู่ดีค่ะ โอ้ยได้ขายาวอยู่นะคะ เก็บทางนี้ด้วยค่ะ ตัวร้อยขาเกือบใหญ่เท่าเห็ดเลยนะคะ ขอให้หมานๆนะคะ วันนี้ขอให้เจอดอกสวยๆอีกค่ะ ดูค่ะ โอ้ยเนาะ เขากินไปเจอเกือบหมดแล้วอ่ะ อุ้ยได้ทางนี้อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ สองดอก ขายาวจริงค่ะ อุ้ย โห ได้มอสมาด้วย ดูค่ะ ถ้าทากไม่เก็บ ถ้าทากไม่เก็บ ถ้าคนไม่เก็บก็เป็นอาหารทากอยู่ดีนะคะ นี่เขาเอาไปกินแล้วอะ ตรงนี้พอได้ไหม ประเดิมเก็บเห็ดปีนี้ ด้วยเห็ดพิการนะคะ แต่ว้ายทุกคน อุ้ยจะเจออีกไหมแบบนี้ค่ะ นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ไว้ทุกคน ใบไม้โป่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว้าว ว้าว อุ้ย สวย อุ้ยอวบด้วยค่ะ ขาใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ ว่าอันนี้เล็ก อันเล็กก็ไม่เอานะคะ ปิดไว้ <laughs> ปิดไว้ให้ทาก ปิดไว้ให้ทาก เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่รอดจนถึงฤดู ใบไม้ร่วงหรือเอ้ย ใช่ค่ะ ใบไม้ร่วง อุ้ยนี่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมองหาอีกนะคะ ป้าอ้นเริ่มดีใจแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะคะ จากตอนแรกเจอแต่รอยทากกินค่ะ หุยลุ้นเปิดใบไม้ ปอดทุกคน ว้าว สองดอกใหญ่ เจอโอ้ยสาม เดี๋ยวป้าอ้นขอถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่าจะเจอสวยๆแบบนี้อีกหรือเปล่า ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เก็บค่ะ โอ้ เดี๋ยวมันจะเสียของนี่ เจออีกแล้วค่ะ อุ๊ย สองดอก โห วันนี้ตื่นเต้นค่ะ เก็บเห็ดประเดิม เก็บเห็ดอะไรนะคะ เก็บเห็ดเหลืองประเดิมปี 2024 นะคะ นี่ อันนี้ดอกพิการแล้วก็เอาค่ะ เพราะว่าดอกเล็กปิด เพราะว่าเขาไม่เปื้อนดินมาก ตอนแรกป้าอ้นโทรบอกลุงว่าป้าอ้นไปหาเห็ดนะ ลุงหัวเราะ โอ้ยความสุขของเธอไปไหนก็ไปไป <laughs> เพราะว่าลุงแกไม่คิดว่าเห็ดจะออก อุ้ยดูค่ะ เขาเริ่มจะเก็บแบบสวยเลือกได้แล้วนะคะ อันแหว่งแหว่งไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนไปป้าอ้นขอตัดขากลุ่มแรกก่อนนะคะ ที่เก็บได้ค่ะ เจออีกดอกเกือบเดินเหยียบ นี่ค่ะ อันที่เปิดใบไม้นะคะ เห็นใบไม้พองๆเหมือนหาหก <laughs> เหมือนหาหก เหมือนหากบ แกบกลางเสระเยิงอะค่ะ กบอะไรนะคะ กบจำศีลนะ เจอเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้ก็เจอทากไปแล้วนะคะ ป๊าด วันนี้ร้องป๊าดหลายรอบแล้วนะคะ อุ้ยเนาะ สะออนค่ะ จะว่าไม่ได้ก็ยังพอได้นะคะ โอ้ย อุ้ยทุกคน ทากอย่างใหญ่ปิดไว้ เอาแต่เห็ด ดอกนี้สีสวยมากค่ะ เอาทุกคน ฝนตกหนักค่ะ ลืมเอาร่ม อุ้ยมีทากข้างล่างเดี๋ยวเอาทากออก ลืมเอาร่มติดมาด้วยนะคะ ฝนแวะมาทักทายแล้วก็จากไปค่ะ ไม่ต้องกลับมานะคะ คุณฝน ไว้วันหลังค่อยมาเนอะ วันนี้ป้าอ้น กำลังเจอเพื่อนใหม่ โอ้ยสวยงามสดใสอาราม วันนี้เล็ก ปิดไว้ค่ะ กวางเดินเตะหลุดดอกหนึ่ง ตรงนี้น่าจะใช่นะใช่ไหม ไม่ใช่ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ